สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ค่ะ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 บ้านวังเวิน ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 มีพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ 3 งาน 63 ตารางวา หมู่บ้านในเขตบริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านกุดหล่มและบ้านวังเวิน ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 131 คน ข้าราชการครูทั้งหมด 14 คน พนักงานราชการ 2 คน และลูกจ้างชั่วคราว 4 คนค่ะ ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรม นำความรู้ คู่ชีวิต คำขวัญ การเรียนดีมีคุณธรรม นำสร้างวินัย ใฝ่ความก้าวหน้า อัตลักษณ์ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สุขภาพดี มีวินัย เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สีประจำโรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่มคือ ขาวน้ำเงิน สีขาวหมายถึงความดีงาม สีน้ำเงินหมายถึงความกล้าหาญค่ะ มาดูในส่วนของสภาพแวดล้อมของโรงเรียนกันนะคะ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม มีอาคารเรียนทั้งหมด 4 หลัง มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์รวมอยู่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาคารหอสมุด ซึ่งนักเรียนสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตัวเองค่ะ รวมไปถึงมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สนามเด็กเล่น ซึ่งมีการวางแผนและจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่บนพื้นฐานของแนวทางการพัฒนาการศึกษาตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานความพอเพียงค่ะ มาดูในด้านนโยบายของโรงเรียนกันบ้างนะคะ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม จัดการศึกษาในระดับปฐมวัย และการศึกษาภาคบังคับ ให้ครอบคลุมเด็กวัยเรียน โดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ ให้ได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันค่ะ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่มยังมุ่งยกระดับการจัดการศึกษาในทุกระดับ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยใช้ผลการทดสอบระดับชาติเป็นฐานในการพัฒนาค่ะ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่มมีการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยใช้นวัตกรรมการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และ DLIT ค่ะ ในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม เน้นการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ด้วยกิจกรรมและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ และสามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่มยังได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน ตามโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยเน้นกระบวนการปฏิบัติจริงค่ะ และยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการดำรงชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ และโรงเรียนสุจริตค่ะ และที่สำคัญยังมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมหลักแห่งชาติ 12 ประการ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนตามศตวรรษที่ 21 ค่ะ โดยนักเรียนจะมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระร่วมกันในชั่วโมงสุดท้ายของวันศุกร์ค่ะ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม เห็นความสำคัญของการส่งเสริมการมีจิตอาสา ซึ่งนักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติได้ในโรงเรียนค่ะ เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาห้องเรียน ห้องน้ำ และเขตพื้นที่รับผิดชอบค่ะ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเป็นประจำ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนค่ะ มาดูในส่วนของผลงานที่ภาคภูมิใจกันบ้างนะคะ โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่มได้รับรางวัลอันดับ 4 เหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมแอโรบิกแดนซ์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในปีการศึกษา 2562 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ระดับชาติ กิจกรรมแอโรบิกแดนซ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ปีการศึกษา 2562 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ค่ะ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือ รางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติ เครื่องบินพลังยางบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ปีการศึกษา 2562 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ค่ะ และผลงานล่าสุดนะคะ รางวัลชนะเลิศ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ในงานมหกรรมความเป็นเลิศทางวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ปี 2563 ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ถือเป็นการพัฒนาโรงเรียน พัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมาจากความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของโรงเรียนและชุมชน ซึ่งทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพค่ะ แล้วพบกันที่โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ